สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับผม วันนี้ แอดเองก็จะมารีวิวรถไถเอาไว้ไถนาหรือว่าเอาไว้ตัดหญ้านะครับ ในราคาย่อมเยานะครับผม รถไถ คันนี้คือรถไถรุ่น Kubota L2201DT หรือว่า Double Traction นะครับ เป็น รถไถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นรถไถรุ่น L นะครับ เป็นรุ่นขนาด เล็กนะครับ ก็เดี๋ยวแอดจะพาเดินดูรอบๆนะครับผม โดยรวมรถคันนี้เป็นสภาพเก่านอกนะครับ เก่านอกก็จะแห้งๆเดิมๆครับ ข้อเสียของเก่านอกก็จะมีอยู่พวกซีลพวกลูกยางอะไรมันก็จะเสื่อม เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไล่เก็บไล่เปลี่ยนให้หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็น L2201DT G นะครับ ก็ยางหลังก็จะใหญ่กว่ารุ่น 2201 ธรรมดาครับ ยางหลังจะเป็น 9.5 22 นะครับผม ดอกยางนี่ให้อยู่ประมาณ 80% เลยครับผม ยางเต็มนะครับ กระทะก็ยังดีครับพอดีแอดเพิ่งขัดนะครับ เดี๋ยวจะทำสีขาวให้ครับ ยางหน้าก็ให้อยู่ประมาณ 50% ครับ จะมีรอยแยกหน่อยนะครับ ครับ ไม่ซีเรียสก็ใช้ไปก่อนก็ได้ครับ มีตังอาจจะค่อยเปลี่ยนก็ได้ครับ หรือว่าจะ ให้แอดเปลี่ยนให้ก็ได้ครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อย เพราะว่าไอ้ยางรุ่นนี้ครับ ใน แอปส้มแอปฟ้าก็มีขายอยู่นะครับ ก็ราคาไม่แพงครับผม ประมาณเส้นละ 1,000 กว่าบาทพันนิดๆอะไรเงี้ยครับ เป็นของใหม่นะครับ เป็นรหัส K3 นะครับ เครื่อง L2201 จะต่างจากเครื่อง L2000 ตรงที่ รหัสเครื่องนะครับ ก็ถ้าเป็น L2000 นะฮะจะเป็นรหัส K2 ครับ ตัวนี้จะเป็น K3 ครับ ต่างกันนิดหน่อยครับ รายละเอียดแอดเคยเล่าไว้ในคลิปหลายๆคลิปนะครับ ดูความเดิมก็คือประเกนท้องอ่างเนี่ยครับ อันนี้คือเดิมนะครับ ประเกนท้องอ่าง คือรถเขาก็ยังไม่เคยทำอะไรครับ แต่มันจะมีข้อเสียของรถพวกนี้คือมันจอดนานครับ แล้วพวกซีลล้ออะไรก็จะเสื่อม พูดง่ายๆคือซีลล้อต้องเก็บทั้งหมดนะครับ แอดดูแล้วก็คือซีลล้อรั่วทั้ง4ล้อนะครับผม ยางหน้าซ้ายอยู่ประมาณ 50% ครับ มีรอยแยกนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้ไปก่อนก็ได้ครับ หรืออาจจะ มีตังค์แล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็ถ้าจะให้แอดเปลี่ยนให้หรือว่าจะให้แอดสั่งของให้ก็ได้นะครับ สั่งแล้วก็ให้ส่งไปครับเป็นพัสดุเก็บเงินปลายทาง ดีไอ ความเดิมก็คือมีตะแกรง กันฝุ่นตะแกรงกันเศษฝุ่นนะครับ มาจากโรงงานเลยครับก็ถือว่าได้ความเดิมอยู่ ท่อนคลัตช์น่าจะยังไม่เคยถอดมั้งครับดูหัวน็อตละ รอยยังไม่มีเลยครับ ไม่ค่อยซีเรียสหรอกครับเพราะว่าไอ้รถพวกนี้มันทำง่ายง่ายกว่าคูโบต้ารุ่นใหม่ๆเยอะครับ เกียร์2201จะต่างจากL 2000ตรงที่ตัวนี้จะมี High Low นะครับ High Low เนี่ย ก็คือมี slow 2ที่นะฮะ slow เนี่ยมีทั้ง slow กลางและ slow ท้ายนะครับมี2อันนะครับ มี slow สองค่าไอ้2อันนะครับก็คือทด เกียร์แล้วก็ทดเฟืองท้ายครับอันนี้ทดเกียร์อันนี้ทดเฟืองท้ายนะครับแล้วตัวขับเคลื่อน4ล้อจะอยู่ตรงนี้นะครับ ยางหลังให้อยู่ 80% นะครับผมเป็นยาง ซูเปอร์สโตนนะครับถือว่าสวยสวยมากเลยนะครับ ก็แอดขัดกระทะไว้เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอทำสีนะครับผม ข้างหลังก็จะแห้งๆประมาณนี้ครับถ้าเป็นสภาพเก่านอกก็จะประมาณนี้นะครับ แต่หมายถึงว่า มันก็จะซีดตามอายุเขานะเพราะว่ารถก็อายุประมาณ40กว่าปีแล้วครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีสีซีดบ้างแต่เรื่องความทนเนี่ยหายห่วงเลยครับ ทน ต้องยอมรับว่าทนนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ตัดหญ้าในไร่ในสวนนะครับถือว่าคุ้มนะครับ ก็เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับผม มี บางคอมเมนต์นะครับที่ถามเรื่องอารมณ์อะไรครับ เดี๋ยวแอดจะตอบคอมเมนต์นะครับเรื่องถามว่ามีอะไรไหมครับ อันนี้ก็จะให้ดูลูกสูบ76มิลนะครับผมเป็นของรุ่น L 2000 กับ L2201 ครับจะใช้ลูกสูบไซส์76มิลนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องการทำเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่เรื่องยากครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายที่ uncontrol ก็คือค่าลงกลึงนะฮะที่เขา เอาอัดปลอกออกแล้วก็ใส่ปลอกใหม่แล้วก็คว้านนะครับคว้านหลังคว้านในกระบอกครับแล้วก็ขัด นี่ปลอกสูบนะครับ ก็จะให้ดูอะไหล่บางชิ้นนะครับอันนี้เป็นอะไหล่ของร้านแอดเองนะครับ ถามว่ามีทุกชิ้นไหมมีเกือบทุกชิ้นนะครับผม นี่คือชุดเกียร์ทั้งชุดนะครับ รวมถึงท่อนท้ายนะครับท่อนท้ายท่อนเกียร์ถ้าจะ overhaul เกียร์ก็ใช้ประเก็นชุดนี้ได้ครับไม่แพงนะครับผม หรือถ้าเกิดคนเงินน้อยครับอยากจะเปลี่ยนเฉพาะประเก็นตัวนอกครับ ประเก็นตัวนอกมันอยู่ตรงไหนเอ่ย ประเก็นตัวนอกจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ อยู่ตรงนี้ นะฮะ นี่จะอยู่อย่างนี้ครับ ก็มีขาย ส่วนนี้คือ ถ้าเกิดเราจะทำ เครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปะเก็นท้องอ่าง เห็นไหมฮะปะเก็นท้องอ่างจะอยู่ชุดล่างนะครับ รวมถึงลูกยางตัวนี้ครับ เป็นลูกยางฝาหน้านะ กัน จะทำให้มันเป็นระบบดูดแบบสุญญากาศนะครับ ถ้าลูกยางตัวนี้ขาดนะครับ ลูกยางตัวนี้ขาด จะทำให้ดูดน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะ อย่างคันที่แอดเคยลงรีวิวให้ดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ให้ปัญหาใหญ่นะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องก็ มีขาย ก็ โอเคครับผม เดี๋ยวแอดจะสตาร์ทให้ฟังนะครับผม อยากจะลองขับอยู่เหมือนกัน แต่พอดีไม่มีขากล้องครับ แล้วก็ นี่คือบริเวณบ้านแอดเองครับ ก็จะไม่ค่อยมีที่ขับ ถ้าเป็นที่โกดังก็จะมีที่ขับอยู่ครับ โอเค เครื่องถือว่าดีนะครับ สตาร์ทง่าย แต่เผาหัวนิดนึงครับ ก็อย่างว่านะ เพราะว่าเป็นไม่ใช่ระบบ direct injection นะ เป็นระบบ เขาเรียกว่าไงครับ เป็น non direct injection นะ จะมีหัว เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นห้องเผาไหม้ ห้องเผาไหม้สำรอง เอ้ย ห้องเผาไหม้เล็กอีกห้องหนึ่ง ออยขึ้นนะครับ ออยขึ้นปกติ ไฟจะดับนะครับ ยังไม่ได้ตัดสวิตช์คลัตช์นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดู เครื่องนี้จะได้ความแห้งมากครับ ได้ความแห้งนะ แห้งแบบไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยครับ หัวฉีดนี่ ถือว่า เก่าเลยแล้วครับผม ได้ความแห้งความเดิมครับผม เครื่อง จะมีไอบางๆนะครับผม มีไอบางๆ ถ้าไม่สังเกตแทบจะไม่เห็นเลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบางร้านหรือว่าพ่อค้าบางคนเขาก็จะไม่บอกนะครับ <laughs> เรื่องนี้ แต่แอดอยากจะให้ ลูกค้ารับทราบนะครับ คือถ้าเกิดไม่ซีเรียสนะครับ หรือว่าเราเข้าใจว่ามันเป็นรถเก่าอะครับ แต่มันสตาร์ทง่ายครับ สตาร์ทติดเลย อยากให้ลูกค้า ทราบข้อเท็จจริงครับ ส่วนเรื่องการตัดสินใจให้ลูกค้าตัดสินใจเองครับว่า เนี่ยครับ โดยภาพรวมรถเป็นแบบนี้ครับ เพราะ แอดนึกถึงเสมอว่า กว่าเกษตรกรหรือว่ากว่า FC ทุกท่านจะหาเงินมาได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ยิ่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นการเลือกรถสักคันไปใช้งานครับ ก็จะต้อง แอดเองก็ต้องมีหน้าที่ที่จะบอกรายละเอียดของรถให้หมดนะครับ ส่วนการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับ ไม่ยากนะครับผม เรื่องการซ่อมการบำรุงอะไรเนี้ยโทรถามแอดได้ตลอดครับ ถ้าโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แอดกล้าพูดได้ว่าถ้าโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะ จะทำแบบเต็มระบบจริงๆมีแอดร้านเดียวนะครับ ที่จะทำ เพราะว่าแอดขายอะไรด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับ ถ้าจะทำนะ ถ้าเกิดมันเป็นปัญหาใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราทำไปเลยครับทำให้จบไปเลย แต่ถ้ามันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะครับ เราใช้ได้เราใช้ไปก่อนครับ ถ้าเกิดเราอยากจะโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์จริงๆ ก็ค่อยโทรมาก็ได้ครับ หรือ ซื้อเครื่องใส่ใหม่ก็ได้ครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าพิจารณาครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้อาจจะหายไปหลายวันนะครับ เนื่องจาก ไปหลายที่อยู่เหมือนกันครับ ก็มานำเสนอรถไถเก่านอกนะครับ เผื่อเป็น ให้ทาง FC ตัดสินใจนะครับ เรื่อง เอาไปใช้งานในไร่ในสวนนะครับ รถคันนี้ใช้ได้อีกนานครับ เพราะว่าแอดลองขับแล้ว เกียร์ก็เงียบนะครับ ข้อดีคือมันพอมันติดครั้งหนึ่งแล้วมันติดง่ายครับ ติดเลย นะครับ นี่ขนาดเป็นไดเก่านะครับ เป็นไดเก่านะ ถ้าเป็นไดทดรุ่นใหม่ๆนะ น่าจะติดง่ายกว่านี้เยอะครับ อันนี้ขนาดเป็นไดเก่ายังสตาร์ทง่ายครับเพราะเครื่องไม่เยิ้มมานะครับ นี่คือเดิมๆนะครับ เป็นสภาพเก่านอกนะครับ น้องๆเก่านอกเลยครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับผมแอดตั้งราคาไว้ 63,000 บาทนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยครับ ยินดีครับ ยินดีทำให้ สิ่งที่จะแถมให้ก็คือเดี๋ยวแอดจะ เปลี่ยนซีลล้อให้ครับ ทั้ง4ล้อครับผม ก็ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเอาไปทำเองเพราะถ้าทำเองมันก็มีค่าใช้จ่ายแล้ว ก็มีแค่นี้ครับ เพราะระบบไฟระบบอะไรมันใช้การได้หมดนะครับ ไฟ oil ไฟ oil ไฟ ชาร์จครับ ขึ้นหมดครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ